สวีดัสสวัสดีนะจ๊ะพวกมึงทั้งหลายแหล่เลยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Fram Invader นะคะทุกคนกูก็เรียกไม่ถูกหรอก วันนี้มีทุนอยู่ที่ 1,700 นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาบิดแบบเบาๆนะคะทุกคนตาละ 8 บาทนั่นเอง 50 ไม้ไปเลยเด้อ ไปจ้า แต่เราจะแบบว่า วันนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน พวกมึงก็เป็นกำลังใจให้กูด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ไปจ้าจัดไปเลย อันนี้เล่นเป็นครั้งแรกได้มั้งนะทุกคน กูไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ก็ขอให้มันได้อะอ้าว เป็นไงสี่ไม้ scatter มาแล้วจ้า scatter มาแล้วจ้าพวกมึงดูเอานะ ดูเอานะจ๊ะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอ เป็นไงล่ะ หมุนฟรีไปเลยนะจ๊ะ10 ไม้นั่นเองทุกคน ไอ้คูณห้าพวกมึงดูดิ เนี่ยเป็นไงคูณห้า แล้วเท่าไหร่104 บาทนะจ๊ะรอบแรกก็ได้เลย104 บาทนะพวกมึง เฮ้ยมีแต่คูณห้าว่ะ ถ้าได้นี่คือแบบว่าปังไม่ไหวอ่ะ อ้าว เงียบเลย พวกมึงดู มันให้กูได้แค่นั้นแหละแล้วตอนนี้มันก็เงียบแล้ว3 ไม้สุดท้ายมาแล้วจ้า มีคูณไหมมีคูณไหม ลุ้นนี่มีคูณไหมพวกมึง อ่ะได้12 บาทก็ยังดีไว้ คูณ5มาแต่เงินมาไหมจ๊ะไม่มาจ้า มันเป็นเรื่องปกติของชาวเรานะคะแก๊งตัวแม่นั่นเองพวกมึงถ้ามีตัวคูณเสือกจะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดมีเงินเสือกไม่มีตัวคูณเป็นไง แก๊งเรานี่มันปังไม่ไหวเลยจ้า จอบมา3 อัน4 อันมาแล้ว ต่อไปคืออะไร5 อันมาแล้วพวกมึงดู โอ้โห เมื่อกี้ลืมดูเลยว่าได้เท่าไหร่มัวแต่นับ เฮ้ยจอบมาอีกแล้วพวกมึง4 อันมา5 อันต้องเข้าแล้ววะ5 อันมา6 อันมาไหม6 อันมาคูณ2ไปอีกพวกมึง32 บาทนะจ๊ะ แล้วคูณสองมาเงินมาไหมไม่มาเป็นไง กูบอกแล้ว คนอย่างชาวเรานั้น ทำนายจิตได้ล่วงหน้า อันที่มันแบบว่าทำนายไม่ได้อยู่อย่างเดียวก็คือ เลขหวยไอ้เหี้ย ไม่ได้จริงๆ15หมายสุดท้ายแล้วนะจ๊ะทุกคน ตัวอะไรอะตัวไก่เหรอ อะไก่4ตัวมาละไก่5ตัวมาไหม วันนี้เป็นอืดๆเนืดๆยังไงก็ไม่รู้ ไม่ได้กินเบียร์มาแล้วรู้สึกแบบ หัวใจมันกระซุ่มกระซวยเลยอะทุกคน เฮ้ยทุกคนจิ๋มไปดูใน TikTok มาตอนนี้เขากำลังฮิตเลยนะ บ่ได้ถูกหลอกแต่ถูกนอกใจ <laughs> แบบ วัยรุ่นชาว Y2K อะไรเงี้ยทุกคนจิ๋มไม่รู้จักเลย Y2K คืออะไรอ่ะพอดีว่าจิ๋มเกิดไม่ทันนะคะทุกคน หรือเปล่า เกิดไม่ทันแหละดีแล้วเราจะได้ดูเด็กเข้าไว้นะทุกคน จิ๋มเห็นเขาถ่ายรูปแบบชูสองนิ้วแล้วก็แลบลิ้นแบะ เงี้ย น่ารักนะอยากถ่ายบ้างอะแต่เบ้าหน้ามันไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่สายแบ๊วขนาดนั้นไง ดูทำปากทำตาทำจมูกมาจะให้ไปทำท่านั้นมันไม่ได้ เราต้องทำท่าแบบ ส่งสอเข้าใจว่าใส่ทองตีโป่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำแบบนั้นนะคือเสียบุคลิกส่งซอหมดเลย ไม่ได้จริงๆ ได้มาอีก51 บาทนะคะทุกคน อะไรเนี่ยรองเท้าบูทเหรอ โอ้โหคูณสาม สามอันละ มันก็ได้อยู่นะทุกคนแต่ว่ามันแบบ ได้ทีละนิดทีละหน่อยอะ แต่เกมนี้มันจะคล้ายๆไอ้นี่นะลักษณะมันจะคล้ายๆเกมอาชามิโกของค่าย PG เกมยุคดึกดำบรรพ์เลยทุกคน ไม่ดึกดำบรรพ์หรอกมันก็เพิ่งจะออกได้ไม่นานนี่แหละแต่ว่าเกมมันเหมือนยุคดึกดำบรรพ์เนาะ มันดูแบบครึมๆมืดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เกมนี้ภาพกราฟิกมันสวยนะทุกคนทุกคนลองดูนะ ได้มาอีก185 บาท 60 สตางค์นะจ๊ะทุกคน ถ้าไม่ได้ตัวคูณก็คือไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ลูกหมู3ตัวมาแล้วจ้ากับอีกคูณ4นะคะทุกคนได้หมูมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็น4ตัวแล้วนะจ๊ะ รอบนี้จะได้เท่าไหร่76 บาททุกคนก็ถือว่ายังได้อยู่นะ ยังดีก็ไม่ได้นะคะทุกคน เสียงดูแบบว่า ไอ้นี่ไหมเสียงดูแบบเข้มๆใหญ่ๆไหม กูหาวไปหลายรอบแล้วน้ำตากูไหลไม่ไหวเลยตอนเนี้ย Scatter ต้องเข้าปะ อยากได้ scatter อีกสักรอบก่อน ก็จะพักอะทุกคน โอ้ยมาแล้วจ้า ตัวอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยมึงคูณ2มาแล้วนะ14คูณ2 88 บาท89 บาทนะคะทุกคน ขออีกได้ไหมแบบว่าเอาแบบให้มันแตกๆไปสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ย พวกมือคูณ2มา ได้9 บาทนะคะทุกคน มีอีกไหมอยากได้อีกอ่ะเงินมันยังไม่พอใช้เลยนะพวกมึง ขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมจ๊ะ คูณ6มาโอ้โหพวกมึงดูคูณ6คูณเท่าไหร่เนี่ย2 4 6 8 10 12 12มึง